แยกกันในสดน้ำ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ BANNOX Channel นะครับพาพี่น้องมา ลาบเป็ด นะครับ เป็ดหยังก็อ้ายนี่
เป็ดเทพ เป็ดเทพ เป็ดเทพ
จักโล
ตอนนี้สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งบ้านเฮาเพิ่นขายหลายปานใดแถวเฮา
โลละแปดสิบบาท
แปดสี่แปดสาม
แปดสามยี่สิบ
ยี่สิบสี่เออแปดสามยี่สิบซอยกันพร้อมกำลังถอนขนพี่น้องนี่ ขั้นตอนแรกครับเฮาได้เป็ดมาแล้วนี่เป็ดบ้านเป็ดเพิ่นเลี้ยงนะครับเป็ดเทพ สามโลกว่าสามโลครึ่ง ครึ่งก็ว่าเอาดอก รอทีมงานนะครับนี่อยู่สองสามคน อยู่กับยายไอ้ยุ้ย นะ หนุ่มรอที่ประจำทีมงาน
<laughs> เอาปีนเฮาปีนปีน
เริ่มสิเหลือผู้เดียวแล้วล่ะทีมงานนี้นะ <laughs> ไปออกขายออกหมดแล้ว
นุ่มสดเหลือบ่หลายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวอยู่สามคนครับตอนนี้มาเด้อ ครับพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ลองเบิ่งว่าสิมีเมนูหยังแหน่ครับ เป็ดตัวหนึ่ง กำลังถอนขนเลยครับนี่
ปอดพี่เฉียบเนาะ ไม่ได้กินด้วยไหมครับ
โอ้ย
ตัวน้อยบัด
ตอนลกกระจับเลย
แต่ตอนทำความสะอาดพี่น้องโอ้งามครับ เกลี้ยงดี ที่เพิ่นมีอาชีพลกขนเป็ดก่อนหน้านี้บ้าง ลกเกลี้ยงดีแท้
ลกขน หนวดเจ้าของดู
ง่ายกว่านะ
ลกหนวดเจ้าของบ่อย มันท่านขาวครับพี่น้องเนี่ย มันขน ขนแซม
เบาๆก็ได้ดอกพี่
อืมเอา
ฟงใส่หน้าผาก ขาวดีแล้วก็สิไปร่นเนาะบัดนี้ ร่นแล่เนื้อครับ แต่พี่น้องเบิ่ง สูตรทางพี่นะครับทางร้อยเอ็ดใต้นี่ ทางอำเภอหนองฮีพี่น้อง แต่ละพื้นที่ มันสิต่างกันเด้ วิธีการเฮ็ดนะครับ
มามาพี่ มามาเบิ่งเป็ด
ทางนี้สิใช้วิธีนี้บางบาง บางหม่องนี่เป่าปากกันเนาะมันว่าหรือเป่าคอเนาะ
แม่นครับ เป่าคอ
มันมันมีเหตุการณ์อยู่ก่อนหน้านั้นเป่าคอนี่แหละ เป่าบ่ถูก มันถูกกันใส่มันไหมขี้ขี้พุ่งขึ้นไหม <laughs>
เข้าปาก
เข้าปากเจ้าของบัดนี้ เสียบเสียบพิษหม่องก้านหมูหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้บ่เอาแบบนั้นครับเศร้าเศร้าแล้วเศร้าเป่า ค่อยๆแล่แล่เอาหนังออกก่อนนะครับค่อยสับ สับแล้วก็ซอยเอาเนื้อเอา มาเบิ่งครับมันเป็นจั่งใดสูตรทางนี้เนาะ
ปานนั้นก็บ่พาอั่นขี่รถปิกอัพเนาะ
เป็นขนมนี่เนาะ
โอ้ย หนองฮีก็ปิกอัพแหน่เถอะเว้ย
เราว่าไปมอไซค์เขากับภาพก็ไปมอไซค์ตัว เออตัวเราว่าไปมอไซค์
สุดข้อยพาไปสุดนั้นแฮ่งคัก ข้อยย้านว่าซั้น
กอดตอนรับเดินตามยกม่วงไหลมันกินเยอะไหลกินแตงโมหลาย
ผมพูดอยู่ว่าหกเลยเนาะ เตะบอลบ่มื้อนี้
หึ
เขาเตะบอลบ่มื้อนี้
อืม แค่สองหนึ่ง
เอ้า
กั้นให้ก็ปวด
พี่ไปไกล
เริ่มสิค่ำแล้วพี่น้อง หกโมงกว่า อ้าวร่นครับ ตัวใหญ่อยู่เลยเนาะ ตัวซ้ำสามโลแล้วเว้ย อันนี้ร่นนะครับถอนขนแล้วล้างแล้วเนี่ย
อันบ่เป็นตาอยู่ดอกบ่รถ
ขาวดีครับเนื้อขาวพี่น้องเบิ่งได้มั้ย อากาศแรงๆอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับทางนี้ก็ได้
ให้หนูค้าเลย
นี่ยังเนี่ย
กูไปยกผักซี่มาลูก
แท็กซี่อย่างซี่จีนนะ
เออ
ลงใส่ยี่ธงพุ่นบ่
เห็นพ่อว่าหันพ่อที่นี่กับพ่อเลย แต่ว่าใบหอมหูน้อยละ นี่นะไม่ใช่หอมหูทง
ส่วนก็มีหอม
ทันใจครับพี่น้อง เป่าเอาจักหน่อย
เพิ่นว่าจะสิจูไฟแบบ
ต้องเอาถ่านมันจั่งบ่ดำ มันจั่งบ่ลน โอ้ มันจั่งบ่
มันถือกินควนปะ กิน
ถือกัน แต่ถือก็ถือความหอมล่ะ
เริ่มมีกลิ่นเหรอต้องกินเหรอพี่น้อง ได้ร่นร่นเอาความให้มันแหมให้มันเหลืองเขาพอดี นะครับก็ถอนขนที่มัน ยังติดอยู่กับตัวเป็ดนำเนี่ย ซื้อตลาดมันสิได้จักบาทนี่คิดว่าหมดตัว
ตัวนี้นี่
ห้าร้อยเกิน
บ่น่าจะหลุดห้าร้อยละ ถอนขนพร้อม ครัวพร้อม
ใส่บ่มีเด้ใส่บ่ได้
ใส่บ่ได้พร้อมเครื่องในบ่ได้
เลือดไม่ เออ เลือดมี เลือดมีแต่เครื่องในไม่ได้
อืม
ห้าร้อยเก้าสิบ
เป็ดยาย
นี่เป็ดแม่ใหญ่เฒ่า
เดี๋ยวเราหลายอยู่บ่ตอนนี้
เหลืออยู่สองตัวแล้ว
นี่เฮา
แม่ใหญ่เฒ่า
ใช่ใช่ มีเห่ามีเห่า
แม่ใหญ่ล้วนแหม แม่ใหญ่เฒ่าสิมาแต่ไสกัน
นี่เฮาเราอยู่นอนอยู่เจอ
อืม อืมเริ่มแหมพี่น้อง โอ้คือคำไว้แต่มันหันหนึ่งสองสามนาที
อืม
คอยว่า ไฟก็เปิดแล้วเดี๋ยว
อย่าเปิดไฟเลย
เห็นอยู่ นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนพี่น้องโอ้ยน้ำมันเยิ้มเลย
กล้องจะดับแล้วนะ
ครับ ตักหน้าจอ เริ่มมีกลิ่นแล้วครับพี่น้องหอมหอมห่วยๆขึ้นแล้วอันนี้เราก็สิแล่แล่เอาหนังเนาะแล่เอาหนังแล้วก็มาซอยเอาเนื้อ นะครับ
เขียงใหญ่พุ่นวะ
เออ
นี่เขียงหน่อยวะ
นี่ครับเริ่มแล้ว เอามีดกรีดกันกัน
มันไม่มีกับเขาเขาก็ยังไม่นอนกับเขากับเขา
เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับพี่น้องแล่เอาแบบนี้เลย ปกติตะกี้สิเป่าเนาะ นี่มันสิแล่ ข้างล้นมันแหมๆหน่อยนึงครับนี่ เอาก็แล่เอาหนังออก บ่ขาดครับพี่น้อง ได้เบิดเป็นแผงคือกันเป็นผืนออกมาเลย
สวดรับมุกอะไรอยู่
อืม
บ่ขาดครับ เอา
ต้องอาศัยมีดคมๆแหน่ ครับ
ตัวนั้นตายมันได้อยู่
เฮ็ดเฮ็ดแนวอยากแนวกินบ่ค่อยคมดอกแต่ว่าถูกมือคม
เข้าดีครับ อ้าว
อืม ลอยๆเด้อ
โอ้ย โอ้ยขายหน้าขายตาแท้เนาะบัด
พี่ทานแล้วบ่ลูก
คิดแล้ว ท่านนี่ครก
มันมีหินมีขี้มะโกกกับลูกขีดเอา
ครกรถ
ฮะ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน บ่ค่อยเข้าครับ
บ่มีผู้ขนมาจ้ะ
ไง
บ่แม่นหลุนญ้อนหยังครับนี่
ดูไง
หลุนญ้อนบาดมีดนี่ล่ะ
ก้นโคกว่ะ
ต้นครก
โอ้ยกูจะมือคุณยังใส่กับแซ่บแซ่บ กูจะผัดให้บักเปกินเลย เปนมากินผัด
อืม
ยังกินเนาะ
เหมือนในทีวีเลย
เก็บมา
เราทำวันนี้ แต่ผลงานจะออกมาแบบไหนต้องติดตามครับ
อืม นี่ครับพี่น้องออกเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย
ติแม่ แต่แม่เฮ็ดมื้อนี้กินมื้ออื่นแหน่ติแม่ว่า บ่มีไผเฮ็ดช่วยกูเว้ย <laughs> ลูกน้องบ่เคย ลาบเป็ดกินสองมื้อ
บ่เป็นจักอันเดะนั่น เอาหยังขึ้นมา
บ่เคยลูกคน ลูกคนนกเฮ็ดบ่เป็น
อิหยัง
นี่พี่น้อง
ตามเขาไป
นี่เบิ่งลักษณะมันสิเป็นแบบนี้ครับ
โอ้
นั่นแหละเราก็มาหั่น
ไปแล้ว
ครับหั่นเป็นตอนซอยเป็นตอน เนื้อคือกันครับ
โอ้
เอาไปขึงเฮ็ดคือจั่ง
ว่าข้างมันลำไล่หาน
ม่วนเด้อเป็ดปักกิ่ง
เนาะ
เนาะ
คือคือเขาเฮ็ดไหม
ลองนะว่า
ยำกรอบกรอบเดะ
วานบอก
เนี่ยสูตรนี้พี่น้องต่างกันครับแต่ละที่แต่ละหม้องแต่ละบ่อน
แต่เราทำยังไง
ไปโลดนี่หมูไป มันมากกับที่เบิดนั่นละเงิน นี่ร้านก็ใส่เงินดีใส่เป็นพร้อมได้เงินร้านก็ได้
อ้าว
ไปเหมือนมือบ่นี่
กูเป็นจั่งใด
เออถามแล้วถามจะรีแกเสียขึ้นมาขึ้นเหมือนแล้ว
ปาดปีกออกก่อนแล้วปกติ
วันโหลดกับมันอยู่สินะ นี่ตั้งแต่นอนอย่างเดียวบ่อยากไป อีไม่ยิ่งนั่นจุงอีไม่ยิ่งไรพวกบักเถิกน้ำคน
เฉียงไปล่างให้แหน่เอ้า เฉียงไปล่างตัวนึง ซอยใส่กันเถอะ ประเภทเป็ดนี่ ว้าย
แต่เป็นแกบ่แท้ได้ล่ะเนาะทนายเพิ่นเว้ากัน
ให้แท้ลูกพี่ ประเภทเป็ดนี่
อาบน้ำไปลูก
บ่แม่นว่าได้กินง่ายๆเด้พี่น้อง
นี่บ่ แบบ
อืมก็นั่นแหละลูกอาบน้ำมาละไป
เออไปล้าง ต้องตัดปีกออกไปก่อนครับ
ถอดใบหมี่เมื่อ ตะเก้า
นี่บ่ใบมี
หุ่นอยู่เฮียนหน่อย อยู่เลาะของหัวขวาต้องดู
อยากจะใบบักกัน
ม่อน
ใบบักหูดไหม
โอ้ไปโอ้ไปโอ้
ใบม่อนบ่ คืออยู่เด้
ทอดใบบักหูดนี่คนแตกตื่นเนี่ย
นี่เลยใบ
คนถอดมันยังถอดไม่ได้ดอกไม่พูด
นี่เลยใบของหมูอยู่เปียเตาห้างของอีไงเขียนขอละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จวด
เครื่องหลายครับพี่น้องก็สิได้กินนี่
ลาล่างนี่ว่าไม่ลูก เยี่ยม มันล่างมาก นี่แม่ล่างหากผักชีไม่แม่ตำเสีย
ทำไม
กินน้ำลายวะ
กินด้วย
กินเป็นบ่ล่ะเป็ด
เราไปอาบน้ำก้อนผลุ
กินเป็นบ่เป็ด
ล้างนั่นมาเอาให้แม่ ล้างตั้งเหงามันเอามาต้นต้นนึง เออ
อืม
แก้วล้างเหงามาแม่ตำว่าไปอาบน้ำมานี่
เนี่ยพี่น้องออกมาแล้วเนี่ย เป็นชิ้นเป็นแผ่นแล้วเราสิซอย
หมอบอกวางไหนกินน้ำอุ่น
กินน้ำแทนข้าวก็ได้
เออมาอาบน้ำ
ว่าจะมากินอาหารแทนเขา เอาสารอาหารมาเถอะ
เอามืออื่นมาลง
บ่คันบ่อยากข้าวแหม คันบ่หิวข้าวก็กินน้ำแทนข้าว
เราต้องดูอาการเพราะมันหมูก็เป็นได้สี่มือเขาว่าต้องเบิ่งอาการมัน
อาบก่อนโลด
เจ็บคอบ่
เป็นแต่ที่มือเบิ่งอาการเรื่องหยัง เบิ่งอาการว่ามันสิเศร้าบ่ต่อไปคือมันสิเป็นเจ็บไปที่ข้อเจ็บหยัง
อักเสบบ่
ตรงนี้น่าจะไม่ได้
คอแดงบ่
เขาย่านลูกแนวอื่นพุ่นแล้ว
นะ
บ่
โคโรนาพุ่นละคนซุมื้อ
โควิดบ่
เอาออกรถ
ข้อย ข้อยก็สิเป็นแล้วล่ะว่า
เหลือแต่สันหลัง
มันหันใจบ่อิ่มซั่นเด้มื้อเช้าฮอดก็บ่ได้เฮ็ดหยังฟ้าวมา
เริ่มเป็นหวัดแล้วล่ะ
ตัวนี้มันยังเป็นแต่ปีใหม่แต่ผู้ใดแต่งไปนอนตากหมอก แม่เอ้ยเขามานอนในเฮียนสิบ่มานอน
ขี้ร้าย
หนาวก็หนาว
อุณหภูมิร่างกายบ่คือ
มาแตะวัดเอากันนอน ทวงถ่ายทวงหัว ซี่เฮาเด่น พอสูข้างที่เที่ยวได้นั่ง
เดี๋ยวครับพี่น้องแล้วออกมันจะเป็นชิ้นแบบนี้ครับอันนี้ของเนื้อนะ เนื้อเป็ดนี่เดี๋ยวตะโค้งเขาจะซับกระดูกเอานี่หนังในหนังก็แล้วเอาหามาทั้งพี่ นี่หนังก็แล้วนี่ เราสิมาหั่น
กูสิมาอาบน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวสิมาหาข้าวสู่
ซอยแบบนี้ครับ ซอยเป็นคำเป็นคำเป็นตอนนิดหน่อยเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปเคี่ยวกันครับ
กูหิวข้าวแต่ว่ากูเศร้าหิวข้าวว่ะ
เดี๋ยวพี่น้องจะเบิ่งอีกหลายๆขั้นตอนนะครับใส่กันก่อน
อันนี้หนังครับนี่
กินมาม่า
คำแล้วนี่
บอกพริกแห้งมันก็
พี่น้องนี่กำลังเจียวครับแล้วนี่เจียวหนัง
เอาที่ลงเลยเด้อ
นี่ครับเขาหั่นในหนังนี่เขามาเจียวเจียวเอาน้ำมันมันออกก่อนครับเขาจะได้เอาเป็น ตอนคือยังเขาอิหยังก่อน แคบหมูนะ
แคบแคบหมูกรอบ
แบบมันจะคือแคบหมูมันจะเป็นกรอบๆครับนี่เจียวเจียวเอาน้ำมันมันออกก่อน อีกฝั่งหนึ่งนี่ อันนี้ใบขนุนใบบักมี่ครับพี่น้องทอดใบบักมี่ มีอย่างแน่มานี่เอามา ทอดใบบักมี่
ใบบักกูด
ทอดใบบักหูดใบมะกรูดอะไรอีก มีสำนีป่ะ
เออ
ใบม่อนมาได้เก็บมาป่ะ
บ่ ใบม่อนใบม่อน
ใบม่อนใบม่อนนะพี่น้องนี่
ใบม่อนขี้คร้าน
แล้วก็
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีที่เด็ดครับบักพริกแห้งทอดแล้วสุกแล้วมันบ่เผ็ดครับ
บ่เผ็ด อ่า บักพริกแห้งทอดแล้วบ่เผ็ด
แม่นครับผม
ทอดกระเทียมนะครับทอดพวกนี้แหละครับ
กระเทียมสุกแล้ว
มันสิเป็นมันๆครับทอดไปทอดทอดทอดสุกแล้วมันสิเป็นมันๆแล้วที่นี่ เข้าไปโรย โรยอัน รสดีครับเอารสดีโรยลงไปมันสิเป็นมันๆออกเค็มๆแน่ เนี่ยเป็นรสชาตินี่แหละครับสูตรทั้งทั้งพี่เนาะนี่สูตร แล้วเจียวเจียวให้มันแหมกันนี่ก่อนนะครับจังสิเอาเนื้อมาเฮ็ดให้มันสุกนำกัน หลังจากนั้นอยากใส่เลือดอยากใส่หยังก็จัง จังว่านะครับอันนี้คือคือสูตรทางนี้นะครับ เนี่ยพี่น้องเริ่มเริ่มกรอบแล้วนะครับเนี่ย น้ำมันหลายครับเผ็ดมันหลายแห้งนี่เราก็สิ ใส่บ่ได้แล้วเนาะอ้ายแม่นบ่
แม่น
เทถิ่มอย่างเดียวครับ
ต้องเอาทิ่มครับ
นี่
เป็ด
น้ำมัน
เป็ดทอดเป็ดก็บ่ได้
ต้องเทถิ่มอย่างเดียวครับแต่ว่าเราได้เจียวเจียวมันออกเนี่ยเอาน้ำมันมันออกแล้วมันสิเป็นแหมๆโอ้ควันเขาดัง พี่น้องเอา เนื้อมาใส่แล้วครับนี่เนื้อเป็ด โอ้ได้ขอนหม้อเลย สามโลกว่า นี่ นะครับโอ้หลายหลายหลาย นะครับเรื่องร่วมเครื่องในร่วมหนังร่วมเนื้อแล้วเนี่ยครับร่วม เครื่องหม้อพอดี อ่ะเดี๋ยวรอมันสุกนะครับแล้วมาปรุง ตัวนี้คือ หามันสุกนะครับเข้าขัวไปจนว่ามันสุกหมดละ ก็จึงไปปรุงรสนะครับ ทางพุ่นก็ ทอดไปไหม้ทาพุ่น
ข่อยว่าเข้มว่ะ
อืมเดี๋ยวใส่หลายทีละเนาะ ใส่โรตีหลายก็เข้มเนี่ยเนี่ยโรยแล้วบ่
นั่นแหละ
ไปเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เอาสิโรย แยงไฟให้นะ
อันนี้บ่ได้ใช้งาน
เนี่ยโรยโรสดีโอ้มันหลายโพดตอนนี้เออโอ้ฮ้อน
โอ้ย
นี่ตัวนี้ใบ ใบบักหูดนะครับใบบักกูด
ก็ตักของไว้
อันนี้ใบ ใบใบบักมี่ขนุน
มัน
เขาสิโรยนะครับโรยไปเรื่อยๆจะโรยหลายมันเข้ม
ออกแน่นี่
ฮะ
เอาน้ำใส่มัน
มันเข้มมันเข้มคอออก โอ้ เนี่ยพี่น้องฟังเสียงมันแตกโป๊ะๆนี่นะ นี่ใบบักกูดเนี่ยมันมีแตก ออกไกลบ่ได้เด้ มีโล่ป้องกันมาเลย เนี่ย มันจะเป็นกรอบๆพี่น้อง อืม
เอออ่า
นะครับเป็นกรอบๆพูดยังไงนะ อืม กรอบมันนี่หักหักแบบนี้ นะครับเป็นกรอบๆอืม คือคือคือ หลายโพดแล้วที่หลายเว้ย อืม คือวะ มันเป็นมันๆครับมันๆออก รสกรอบ
น้องไปใส่มากก็ว่ากันนี่ไปเลี้ยงลูกบ่
ออกรสดีอ่ะเขากินรสดีครับ อันนี้ทอดพี่น้องออกไกลๆเด้อนั่นอย่าหาโลบัง มันแตกครับแตกสวดๆมาเนี่ย ใส่บ้านตื่นนะฮะทั้งเทียใส่หลาย ไฟห่อนไฟบ่ห่อนนี่ใส่ทานซื่อ
แต่ว่ากูให้หนีไปว่านะ
ครับพี่น้องกำลังปรุงครับ
กินน้ำอยู่เบิดมื้อแหล้ว
จ้าลาดขาย
หูเลยร้านใดกับข้าวนี่กินน้ำดูๆนี่แม่นเลย
ทางรถนวด
แม่นบ่ใส่ชูรสหลายๆบ่
เออ มีแต่แนวนี้แหละ ข้าวเดียวคอแห้งอยู่
อันนี้ปรุงพี่น้องนี่สุกแล้วนี่
ขาย แซ่บ
ครับนี่
ใส่หลายนัวหลายเพิ่นว่า
กำลังปรุง ทางนี้ก็ หั่นผักซอยผักครับ เมื่อนั้นก็ทอดบ่ทันแล้วอยู่
ทอดที่ยังไม่มีฐาน
ทอดผักเด้ โอ้หลายแห้งครับพี่น้อง สามโลครึ่งมื้อนี้นี่ครึ่งนึงครึ่งหม้อพุ่นละนี่
เฮ้ย กูว่าท่านได้ถอดอันนี้อยู่
ทอดพริกกระเทียมนี่
พริกกับกระเทียม
มือเชฟมือสมังครับแดงครึ่งเฮาเฮ็ดมันสุกเบิดเด้อนี่อันนี้คือสุกเบิดแล้วแล้วแต่ว่าผู้ใดอยากใส่เลือดที่เฮาเอาไว้เนาะ
เอาไปใส่หนอด
แม่นครับ
ใส่ทีหลังนะเลือด
ผู้ใดมักซดเลือดก็ จั่งค่อยว่ากัน แต่ตัวนี้เฮ็ดปรุงสุกซะก่อน
อันนี้คือสุกสุกเบิดแล้วปรุงสุก
มันเลือดคือว่าไอ้ทุกเขาสิว่าเลย
<laughs>
อยากกินเลือดเด้ผู้ลางคนอยากกินเลือดนะ
คือก้อยปลาล่ะครับ ผู้หนึ่งอยากกินก้อยเพิ่นเอาไปหมกเนาะ
ท่านได้ถอดอยู่
ผู้หนึ่งอยากกินก้อยก้อยอีหลีเดะ
ทอดยังไง
ก้อยใส่หมดแดงบ่ต้องใส่
ก้อยดิบๆดิ
แม่น
ถ้าผู้นั้นก้อยมาแล้วดิเอาไปหมกก่อน
แม่น อันนั้นคือคนเขาเอิ้น
นั่นละนั่นละ
ว่าไปย่างไว้เด้อ
ว่า
เอาอันนั้นใส่อันนั้น
ของพี่
คนอนามัยสูง
แต่ตะแกรงเนี่ย
อีสานเฮาก็บ่ค่อยปานใดเนาะ
ตักใส่ เด้
แม่นครับแม่น
อนามัยนี่
นี่สดสดใหม่ใหม่
อันนี้ขัวไหมพี่น้องขัวไหม
อืมออกจากออกจากใหม่ใหม่นี่
ว่าเอาลงเออให้มันอยู่ในหันมันยก
ตำให้เบิ่งแหน่ครับ
เอาละ
ที่นอน
หมุนละ
ใส่เบิดนี่ครับพี่น้อง
เนี่ย
ที่นอนแล้วไปน้ำมัน
ใส่เบิดนี่ครับนี่
เอาขัวขัวกับขัวไหมขัวใส่เลยนี่
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว โอเคโอเค
ขั้นตอนการคั่วพี่น้องบ่ทันเห็นครับนี่
อืมเดี๋ยวจังเบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวหาเห็นซะแท้สิว่ากินบ่ได้ครับนี่
อ่า
ภาษาหยังเท้าเงาะ ดำกว่านั้นอีกครับ
เป็ดผู้ใดล่ะ
เปลี่ยนไปไง
อืม
มันเหลืออยู่ สองสามตัว
เอามา
อายุเอามาเบิดแล้วล่ะ
บาดนี่ นี่คือ
ฮะ
อุ้ย
บ่ต้มเด้นั่นเด็กกระดูกกระทอดนั่นเด้ อืมทอดกับลาบ
นี่ครับขาดบ่ได้ครับนี่คือ
สองเมนู
ส่วนผสมครับ
ผัก
สวนครัวครับมาสวนมามาหลายสวน
มีผัก
<laughs> หลายครัว
ตุ่มด้วยกัน
หลายหม่องหลายบ่อนตุ่มใส่กัน
นี่น้ำปลาบ่
นี่อยู่
เบามาก ตลาด
พ่อมาละ โอ้ยมันเป็นตาเป็นตาแซ่บอยู่
พ่อบ่น้ำปลาใช่ไหม
ว่า คนก็คนคือๆเลยเนาะ เนี่ยมือเชฟครับ
โอ้ยมันยังขนาดนึงมันพ่อบ่ลูกน้ำปลา เออ
สิเฮ็ดหยังอีกมัน ซิดแล้วเด้นี่
พ่อแล้วจะบอก
ซิดแล้วเด้น่ะ
โอ้ หวานท่านได้ใส่บ่
โอ้พี่น่ะนอน
ไหน เอาไปได้บางคำเลย
หน้าเชฟเลยนะ
เดี๋ยวหอดย่ามบังไฟไปอัดบังไฟครับ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปปรุงมือหลังจากปรุงลาบเป็ดแล้ว
อืม
<laughs> ปรุงมือ ซีมเหมือนกันครับลาบเป็ดกับซีมมือกับซีมครับ <laughs> มา เสียผู้มาซีมบาน
เอา ลองเบิ่งอ่ะ
เป็นสิเป็นไหนมา
เอาไป อาทิตย์
ซุมื้อนี้ลิ้นบ่ฮู้รสชาติเด้
อ้าวว่าเป็นโควิดแล้วบ่
โอ้พี่
จมูกก็บ่ถือกลิ่น
ตาย
พี่น้องเบิ่งซิมร่วมกัน
ไอ้เที่ยเมาเหล้า
อืม อืมนี่
อันนี้วะ เนี่ย
พิม
เห็นปะ จางอยู่
หวานบ่
เอา
อาบน้ำ
หวานอยู่
เอามาเอา
จาง
ให้เบิดเลย
จมอีก
สมอีกบ่
สมอีก
จางอีกอีกอีกไป
สมอีกตำตาอีก
โอ้ยอยู่นี่เด้อโทรศัพท์เออ
นี่คือผลวิจัยที่ถูกต้อง
เราเว้ยแค่กินนิดเดียวอะ
บักนาวพี่น้อง บักนาวกับบักนาวปลูกนะครับไม่ได้ซื้อได้นี่เมื่อบักนาวปลูกได้พี่น้องนี่
แอป
เดี๋ยวพาไปเบิ้งบักนาวนะครับ
เอาแก้วยัง
มือหลัง เอา
มันกินเบียร์บ่
ไม่น่าไปเอาท่านเด้อ
เอาจักเทื่อเอาจักเทื่อ
เดี๋ยวใส่ซ้ำบักนาวมั้ง ใส่มัน balance กัน เอาละ
เอ้ย
เอาเด็ดอีกวะอาทิตย์เอาเด็ดอีกวะ
ฮะ
ใส่พริกจักหน่อยวะนี่ไหน
เอาอีกบ่
ได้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 
ได้เห็นบ่
ไอ้ว่าสำหรับไปนะ ผู้ใดกินว่าเผ็ด
หึ เผ็ดบ่ได้วะ
บอยไป ผู้ใดกินว่าเผ็ด ก็หมายไอ้ว่า
ว่า
ได้ได้ก่อนก่อนเดี๋ยว
โอ้ผมพี่น้อง
แดงจึ่งครึ่งครับ
เอาไหมเอาไหมอีกรอบนะครับมันมันอ่อน รสชาติมันอ่อนหน่อยนึง มื้อนี้มักเข้มๆนะครับ
ก่อนจากก่อนเส้น
อืม
พ่อครัวมักอ่อนๆครับ
อืม อ่ะ
ประเภทสาวส่ำน้อยก็มักอ่อนๆเดะ
โอ้ย ใช้กับมักเบิดแล้ว ว่าคือละบัด มาลองเบิ่งเด้อบัด คันว่าว่าอยากหอมข้าวคั่วอีกว่า
<laughs>
ใส่ไปเป็น กำหนึ่งแล้วมั้งหั่น
ออกมาได้ปรุงยากนะ
แม่นบ่
มันมัน
อืม แต่แต่เป็ดก็มันแล้วเนาะ เอามาบัด
ลองเบิ่งอีกจักรอบพี่น้อง ลองนำกัน
พ่อครัวฮอดบ่ชิม
น้ำอ้าคือมันเหมือนเป็นอ้า
โอ้ยมันมีละ
ดู
เหลืออย่างเดียว
เหลือใส่ปากอ่า
ใส่จาน ใส่จานแล้วก็ไปใส่ปาก
อ่าบัดที่นี่ขั้นตอนสุดท้ายบัด
อืม
ขั้นเลียดเด้อบัด
อืม
ขั้นตอนสุดท้ายใส่หยัง
ทั้งนี้ก็ทอดทั้งแล้วพี่น้องหันมาเบิ่งทั้งทอด
ขั้นตอนสุดท้ายทีว่า
ทั้งทั้งทอดเนี่ย
ทอดไปทอดไป
อันนี้ทอดทอดโค้งครับ
แต่เทียมกับกินแซ่บเด้
โค้งโค้งเป็ดเนาะ ทอดทอดเอานะครับโค้ง จิบเนื้อได้หน่อย
กระเทียมกับทอดครับพี่น้อง
กระเทียม เอา
เอียง
หน่อยนะ อันนี้
หน่อยโอ้ยมันแสงหน่อยอยู่มัน
พักไว้
มันมีสำนี
เนี่ย ปกติมันสิมี ใบม่อนนำบ่ได้เอาใบม่อนเนาะ ใบม่อนเพิ่นเอาไปเลี้ยงม่อนเบิดนี่
ก็ยิงเหี่ยว
เพิ่นน่ะ นี่
ใบซ่าก็เอาไปเลี้ยงคนเว้ย
บักพริกครับเอาพริกทอดแล้วบ่เผ็ด
เนี่ย
พี่น้องลองเบิ่งสูตรนี่
สเปน
นะครับนี่คือนี่คือผักเนาะผักไปกินกับนะครับ
เคลื่อนไหวอย่างไรพวกเคลื่อนไหวอย่างแนวอย่าง
มันจะตัวเบอร์ต้องเบอร์ข่อยเหนียวมึงไง เครื่องเคียง
เออเครื่องเคียงครับพี่น้อง
ไม่ไปเลย
บ่บ่ไหน
น้องเหลืองไอ้ห้อย
อีกหน่อยหนึง
นึง
เอาเป็นกระทะมันกินไหม
ขางไฟขิ้งไฟพี่น้องกันบ้าน
ปุ่นขั้นเดือนแล้วขั้นเดือนแล้ว
ข้างมีขั้นขั้นเลียดป่ะ อ๋อหันกลับไปเบิ้ง ขั้นเลือดเป็ด ใส่ใบ
ใบหัวยิงไข่ครับ
หัวยิงไข่ใบตะไคร้ มาคั่นนะครับ
คั่นให้มันแตกหลังจากที่มันจับก้อนกัน
ใส่คั่นเนาะ แบ่งเครื่องผู้ใดบ่มากินไส้เลือดก็ กินอันมันสุกเนี่ยกินมันสุก ผู้ใดผู้ใดมักส่วนเลือดน้ำแน่ก็ นะครับ
เด็ดน้ำมันพอดีเลย
ตามสไตล์
คนหัวว่ะ เด็ดน้ำมันพอดี ตัวก็เอาว่างแล้วตะแกรงห้อง
อ่ะพี่น้องแซ่บๆน้องกันครับมา
เลยเด้มันบ่คืออยู่ใน
ครับลาบเป็ด
นั่นเอาไปแกงห้องอ่ะ
ทีมงาน นะมื้อนี้ทำพี่น้องมาเบิ่งกรรมวิธี การเฮ็ด ตั้งแต่ปุ่นละถอนขนปุ่นละนะเป็ดสามโลกว่า เป็ดเทศ เถิกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
เป็ดเถิก อืม
เฮ็ดแม่บ่กล้าครับมันแพง
อืม พอคั่ว
ให้มันเดือดน้ำมันใส่เลย
เบิดแผ่นดินเหรอแม่ครูพอคั่วเนี่ย สี่หาคน
ไม่รู้ว่าหรอก
แสนสองแสนสามแสน
เฮ็ดแม่บางโตก็สองสามแสน
อ่ะมาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องนะ
ต้องถามว่าหยอก
ฝากพี่น้อง
ถามว่าหยอก
ติดตามช่อง BANNOX Channel ไว้นะครับเพื่อที่สิบ่พลาด
เอาข้างไว้เท่านั้นละบ่ต้องบ่ต้องเทเด้อ เออมันเดือด
เอ่อ คลิปต่างๆนะครับที่ทางช่องนำเสนอพี่น้องเบิ่งนะเป็นวิวิถีชีวิตชาวบ้าน นะฮะอันนี้ก็ การลาบเป็ดเนาะ บางพื้นที่บางหม่องก็ลาบคนละลาบคนละอย่างเฮ็ดคนละแบบนะครับ พี่น้องก็ลองเบิ่งวิธีนี้ไว้นำนะครับถ้า มันสะดวกขึ้นถ้าใช้เวลาบ่โดนนะครับ ใช้เวลาเฮ็ดบ่โดนกันเฮ็ดอีหลีนะครับส่วนมากไปนำน้ำหลายกว่า นะครับนี่นะฝากไว้นำพี่น้องๆกันแล้วกันนะครับ
ลอย
ขอบคุณครับ
ลอยไปน้ำนาน
อืม
เวลา